นี่ทองคำเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้แสนหก
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
อันนี้เลี่ยมทองจริงทองจริงค่ะ
อุ้ย
อันนี้ทองจริงเลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้รวยพันล้านรุ่นสองนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ อ่าหมื่นแปด
หมื่นแปดอู้ครับสวัสดีครับ
แต่เลี่ยม
สวัสดีทุกทุกท่านครับ ตอนนี้ฮะอยู่ที่วัดตะโกครับ จะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลประจำเดือนเมษายนนะฮะ ราคาจะขยับขึ้นหรือลง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ โอ้โห อุ้ย อันนี้น่าจะเป็น number นั่นแหละเจ็ดเจ็ด กับสองแปด กับเจ็ดอันนี้น่าจะเป็นเลขโค้ดนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นนวะหน้าทองคำ นี่ ดูเจ้าสัว เจ้าสัวสี่พันนะครับ เจ้าสัวเห็นไหมสี่พันอ่า โอ้โห อันนี้ปีสามแปดเลี่ยมเงินด้วย เลี่ยมเงินไว้ก่อนครับ เลี่ยมทองแพงช่วงเนี้ย ดูดิ นี่ก็เป็นสมเด็จ นี่ เรามาดูนี่ นวะสามพันครับ นวะ อายุมั่นขวัญยืนปีห้าห้า นี่สามพัน อันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับ กริ่งยอดฉัตร นี่ครับ อุ้ยอันนี้หายาก เนี่ย ดูดิ นั้นรุ่นอะไรเนี่ย หายาก หายาก นี่กระไหลทอง ดูครับ นี่ ชุดเลย สวย โอเค ต่อครับ อัน อันนี้หนึ่งพัน อันนี้รุ่นอะไรครับพี่ นี่ อันนี้เป็น แท้ทันนะครับ นี่หนึ่งพัน ดู โอ้ สวย อุ้ย อันนี้พันห้า นี่ อันนี้ก็น่าจะทัน นะครับ นี่สามร้อยด้วยมั่งคั่ง นี่สามร้อยครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นย่อยๆ นี่ดู นี่พวกแท้ทัน อู้ห้าแชะ เจริญ อันนี้เนื้อทองคำไหมครับพี่ เจริญพร โอ้โห อันนี้เท่าไหร่ครับ ทองคำเนี่ยพี่ สองแสน แล้วไอ้พัดยศ อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ อ๋อกระไหลทอง นึกว่าทองคำ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ห้าแชะ ห้าแชะ ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับพี่ หกหมื่นห้าพร้อมทองไหมครับ อู้ สุดยอดเลย คุ้มนะเนี่ย หกหมื่นห้าพร้อมทองเนี่ย ดูดิ โอ้โห นี่ พวกนี้ดูเลี่ยมเงินก็สวย นี่ สุดยอดเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับ ต่อครับ โอ้ทองคำ นี่ ไตรมาสสี่พันห้า นี่ นี่ทองคำเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้แสนหก
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันใช่ไหมครับ พร้อมกรอบเลยไหมครับพี่ โอ้โห หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันทองคำ นี่ อันนั้นเนื้ออัลปาก้าทอง อัลปาก้า นี่อัลปาก้ากรอบทองแท้แปดพันห้านะครับ สุดยอดเลยช่วงนี้ ทองแดงก็สี่พันเองซองทองแดงอะไตรมาสอะ เห็นไหมทองแดงสี่พันครับไตรมาสแล้วก็เงินไหลมาสี่พันห้า นู่นข้างบนไตรมาสครับ อ่านั่นแหละ เงินไหลมาอันนั้นจะเป็นนวะหน้าทอง สี่พันห้า อือหือ ยอดเลยโอเคครับ ต่อครับ นี่อันอันนั้นเป็นกรอบเงินใช่ไหมครับ
ไหนคะ
อ่าไอชนะมานะครับ
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกรอบเงินนะคะ
เป็นเนื้อทองแดงไหมครับ
ค่ะใช่ทองแดง
อ๋อนี่เท่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะอยู่ที่เอ่อสามพันห้าเพราะกรอบเป็นกรอบเงินแท้
ใช่กรอบเงินแกะลาย
ใช
สวยสวยสว่ยสามพันห้านะครับ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยผมเห็นไตรมาสทองคำ
<laughs> อันนี้แพงอยู่
ครับนี่เท่าไหร่ครับ
แสนหกค่ะ
แสนหกนะครับโอ้โหเดิมๆเลย
ค่ะ เดิมๆเลยค่ะ
พร้อมกล่องเลยครับ
พร้อมกล่องเลยค่ะ
นี่ไอ
อ่า
อีกข้างๆกันนะครับรวยพญาไก่
อันนี้ อันนี้พญาไก่อยู่ที่แปดพันจ้ะ
อ่าน้ำเงินอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเดียวกันเลยค่ะ น้ำเงินกับ
อ๋อดีเลยแปดพันนะครับโอ้โหเนื้อเงินนะฮะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ อ่า เนื้อเงินค่ะ
อ่าเรามาดู
อันนั้นจะเป็นชนะมาร
ชนะมารเป็นเนื้ออะไรครับ
ชนะมารเนื้อเนื้อไอ้ตะไหลลงยา อันนี้สวยหายากเป็นเหรียญที่หายาก
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขึ้นบนดีกว่าเนาะ
นี่ขึ้นข้างบนดีกว่าชัดๆไปเลย
อืมชัดเลย
นี่อย่าลืมนะครับ
เพราะเนื้อนี่หายากมากเลยค่ะ
นี่
เนี่ยไม่ค่อยมีใครมีเนี่ย เนี่ย
ใช่
เนี่ย
เฮ้ยสวย
สวยค่ะอันนี้
เฮ้ยเนื้อกระไหลลงยา
ใช่ หายากค่ะ
ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่สี่พันห้า
อุ้ยหายากผมก็ ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย
นั่นแหละมันหายากไม่ค่อยมี
ใช่ ปกติเห็นแต่ทองแดง
ใช่ มีแต่ทองแดงแล้วก็มีหน้าหน้าอะไรสามกษัตริย์สามเคอย่างเงี้ยมีเยอะเนี่ย
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเนื้อ
อ่า อันนี้เนื้ออัปปาก้า
ตะกั่ว
เออ เนื้ออัปปาก้าเนื้อนั่นแหละจะเป็นเอ่อหน้าทอง
ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะอยู่ที่สองพันห้า
สองพันห้าอันนี้จะแพงกว่าอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ อันนี้แพงอยู่แล้วค่ะอันนี้หายาก
ครับนี่โอ้โหหายากมากเลย
ใช่ค่ะ
นี่นี่รวยทันใจเอ้ยมีสองเหรียญ
มีสองเหรียญค่ะมีแค่สองเหรียญ
โอ้โหหายากแต่มีสองเหรียญนี
เออมีแค่สองเหรีย่ญนี่แหละ
ครับผม สี่พันเท่าไหร่นะครับ
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าอย่างสวยเลยเลี่ยมให้ด้วย
ใช่ แล้วเลี่ยมสวยเลี่ยมอย่างดีนะ เลี่ยมเกรดเอเลยไม่ใช่เลี่ยมธรรมดา
ใช่เลี่ยมอย่างดีเลย นี่
ค่ะ
แล้วพวกอัปปาก้าธรรมดาเท่าไหร่ครับ
อันนี้อัปปาก้าธรรมดาอยู่ที่พันห้า
พันห้านะครับ
พร้อมเลี่ยมเลยเนี่ย
ใช่มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
นี่นี่เลี่ยมเงินเนี่ยสวย
อ่า อันนี้ก็อยู่ที่เอ่อเก้าพัน
ครับเพราะว่า
เลี่ยมเงินแล้ว
เลี่ยมเงินโอ้ยังสวยเงิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เกียรลายยกซุ้มหัวสิง
อ่าใช่
นี่ถ้าเหรียญเปล่าก็แปดพัน
ใช่ ถ้าเลี่ยมด้วยก็เก้าพันถ้าเลี่ยมแล้ว
เก้าพันรวยทันใจ
อ่าเลยทันใจเลี่ยมแล้ว
เลี่ยมแล้วเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่เจ็ดพันจ้ะ
เจ็ดพันนะครับนี่
ค่ะ เพราะว่ามีค่าเลี่ยมของเนื้อเงินค่ะ
ใช่เลี่ยมเงินแท้ด้วยเนี่ยพวกเลี่ยมเงินเนี่ยจะสวยเลย
ใช่
อันนี้อ่า
อันนี้อยู่ที่ห้าพันอันนี้ทันหลวงพ่อปีห้าห้า
ท่านลง
อันนี้รุ่นอะไรนะ
ใช่ เจริญพรเล็ก
เออ ใช่
นี่นี่
นี่ทันหลวงพ่อแน่นอนเนื้อเงินด้วยเลี่ยมเงินให้
เนื้อเงิน ครับผมนี่เลี่ยมเงิน
พันห้าถือว่าถูกเลยนะคะ
ใครที่ชอบเลี่ยมเงินก็มาได้ครับแบบไม่เลี่ยมก็มีเยอะแยะเนี่ย
ใช่ใช่มีเยอะเลยค่ะ
นี่ ถ้าไม่เลี่ยมก็จะลดค่ากรอบลงไปนิดนึง
ใช่
นี่
อันนี้ก็นิทานหลวงพ่อนะอันนี้ปีหกศูนย์อันนี้ อ่ารุ่นอะไรนะ
รวยก้าวหน้าหรือเปล่า
เออรวยก้าวหน้าใช่ อันนี้อยู่ที่สองพันห้า
อ๋อ โอ้ท่านหลวงพ่อ
ใช่ อันนี้อยู่ที่พันห้าเลี่ยมไม่พร้อมเลย
อ๋อนี่ไงเป็นกระไหลเงินนะเนี่ย
พันห้า ใช่ก็ได้เงิน
เออถ้าเลี่ยมแล้วสวย นี่เห็นไหม
สวยค่ะเพราะเราจะเลี่ยมแบบเกรดเอด้วยไง
ใช่
ดีเลย
เลี่ยมสวยครับแบบเลี่ยมเงินก็มีแล้วอันนี้เลี่ยมทองหรือเปล่าพวกเนี้ย
ค่ะ อันนี้เลี่ยมทองจริงทองจริงค่ะ
อุ้ย
อันนี้ทองจริงเลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้รวยพันล้านรุ่นสองนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ อ่าหมื่นแปด
หมื่นแปดอู้ค่า
แต่เลี่ยมทองหนานะ
ใช่ดูดูนะดูทอง
อ่า ใช่
ค่ากรอบก็
ถ้าเลี่ยมใหม่รุ่นนี้คงไม่ได้ราคานี้ค่ะ
คุ้มแล้วเนี่ย ใช่ครับ อันนี้เลี่ยมเลี่ยมก่อน
ใช่เลี่ยมก่อนเลี่ยมมานานใช่
ทองขึ้น
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็หมื่นแปด
<laughs> ดู
อันนี้ทรัพย์แสนล้านหน้าทอง
หมื่น โอ้นี่หน้าทองคำแท้นะ
เฉพาะเหรียญก็แพงอยู่แล้วนะ นี่เราเลี่ยมทองให้อีก
นี่โอ้โห
อ่า
สุดยอดเลยเงินหน้าทองแล้วเนี่ย
ทรัพย์แสนล้านปีหกหนึ่ง ใช่ เงินหน้าทอง
นี่โอ้ทองสวยด้วย
ใช่
อ่าไตรมาสเท่าไหร่ครับไตรมาส
อ่า อันนี้ไตรมาสอยู่ที่หมื่นสองค่ะ
หมื่นสองก็ไม่แพงนะหมื่นสองเนี่ย
อ่าแผ่นสีน้ำเงิน
นี่ แต่ก่อนเป็นหมื่นห้าเลยเนี่ยตอนนี้หมื่นสอง ถือว่าเช่าได้ครับหมื่นสองเอง นี่ฮะชนะจนเล็ก
อันนี้พันห้า
พันห้านะครับปีห้าหกเนื้อทองแดง
อ่า
อือหือช่วงนี้ทองแพง
อันนี้ก็ปกบนมะขามปีสามเก้า
เอ้าอันนี้ พวกเล็กๆนี่ก็เลี่ยมทองหรือเปล่าอ๋อนี่
เลี่ยมทองค่ะ จะแยกไว้
นี่จิ๋ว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 
อ่า
นี่พวกเนื้อเงินลงยาเลี่ยมทองนะครับพิมพ์เล็กหน้าทองก็มี
ใช่ ใช่ หน้าทอง
นี่อย่างพวกนี้เท่าไหร่ครับหน้าทองเนี่ย
อันนี้จะราคาไม่เท่ากัน อันนี้แปดพันหมื่นหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าทองเนื้อเงินหน้าทอง แต่ส่วนนี้ปีสามเก้าปกมะขามรุ่นแรก อันนี้จะอยู่ที่หมื่นสองเลี่ยมทองด้วย
อ๋ออันนี้ทันหลวงพ่อ
ใช่ ปีสามเก้า
ใช่อันนี้รุ่นแรกเนี่ยบกใบมะขาม
ใช่เป็นรุ่นแรกเลยปกใบมะขาม
มีสามเก้าใช่ไหมครับ
ได้อยู่ ใช่ค่ะ
โอ้โหจิ๋วจิ๋วให้เด็กให้ผู้หญิงเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
ใช่ ใช่หมื่นสองทองมันเลี่ยมไว้นานแล้วด้วยแหละเราขายแต่ราคาราคาเดิมแล้วติดไว้จนสีจางแล้วเห็นไหมเนี่ยราคานี้เลย
ใช่ครับ
เนี่ยรับรองใครมาซื้อไม่ผิดหวังแต่รุ่นใหม่จะเลี่ยมไม่ได้แล้วเพราะทองแพง
<laughs> ทองแพงดูดิ
ใช่ไอ้ที่เลี่ยมอยู่คือทองเก่าที่เอาใหม่นี่ไม่เลี่ยมแล้วค่ะ
ใช่ทอง เนี่ยพวกทองเก่าก่อนทองจะขึ้นนะเนี่ย
อ่า
โอ้โหตอนนี้ก็บาทละห้าหมื่นเท่าไหร่มาห้าหมื่นห้า
อ่า ใช่ตอนนี้เลี่ยมไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เปรี้ยมไม่ได้แล้วนะครับ
ในราคานี้ถือว่าถูกเลยล่ะ
ใช่อุ้ยเงินผิวกระจกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าอันนี้อยู่ที่เอ่อแปดพัน
เออจืบจืบจืบไตรมาสเงินผิวกระจกดูดิโอ้โหยังสวยเลย ไม่มีตำหนิเลยเนี่ย
อ่า
ดู เหรียญจริงจะสวยครับเนี่ย
อืม
นี่สวยแปดพันนี
พัน่ค่ะ
ไตรมาสห้าเก้าเก้าห้าปีห้าเก้านะครับ นี่อันนี้อะไรหน้าทอง
อันนี้หน้าทองเออพันล้านรุ่นใหม่นะคะ
พันล้าน นี่เงินหน้าทอง
ที่ปีหกสี่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่แปดพันเหมือนกันจ้ะ
แปดพันนะครับเงินหน้าทองคำนี่
อ่าหน้าทอง
พันล้านสอง อันนี้น่าจะเป็นรายการแถมทองคำ
พันล้าน ใช่ค่ะใช่
อ๋อไม่มีจำหน่ายเนี่ยต้องซื้อทองคำจะได้เหรียญเนี้ยเหรียญแถมมา
อ่า จะได้ อืมใช่
นี่นะครับก็ร้านที่
แปด
แปดนะครับ
วัดตะโก
วัดตะโกนะฮะอย่าลืมนะครับอยากได้เลี่ยมเงินเลี่ยมทองหรือเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะฮะหรือไม่เลี่ยมก็มาได้ครับที่ร้านแปดนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากัค่ะ
บ